อืม ได้เวลาแล้ว ฉันซื้อจากเบอร์เกอร์คิงอืม มันไม่ค่อยเหมือนเบอร์เกอร์สักเท่าไหร่นะ อืม นี่น่ากินสุดๆเลย ได้เวลากินแล้ว นาย นาย ทำอะไร นายทำอะไร ฉันยังไม่ทำอะไรเลยนะ นายซื้อจากร้านอะไร ฉันซื้อจากเบอร์เกอร์คิงนายรู้ไหมว่าเบอร์เกอร์คิงทำมาจากอะไร อะไร จากระเบิดไงเพื่อน เชี่ยอะไรมึง มึงรู้ไหมว่าถ้ามึงกินมึงจะระเบิด กูไม่เชื่อเว้ย เพราะฉะนั้นมึงกากเกินไปสำหรับกูเว้ย เพราะฉะนั้นมึงไม่มีสิทธิ์ด่าว่ากูเว้ย มึงเชื่อกูเถอะว่ามึงเจอตัวระเบิด ไม่เชื่อ อืมอร่อยอ่ะ อืม อืมอืมก็ไม่เห็นมีอะไรเลยเพื่อน นายโกหก ขี้โม้ โคตรโคตร ว้า เฮ้อ แค่นี้แหละก็จะไปแล้ว สามชั่วโมงผ่านไป หมอนั่นหลอกชัดๆเลยว่าฉันไม่เห็นเป็นอะไรเลย โอเคฉันไปเข้าห้องน้ำแล้ว นี่ไงฉันเจอแล้วห้องน้ำได้เวลาเข้าแล้ว หวังว่ามันจะไม่ระเบิดตอนนี้หรอกมั้ง ฉันเพิ่งกินเบอร์เกอร์คิงมา เหี้ยทำไมซีโฟติดตูดกูวะ อ้า